สามโคกเรดิโอ
ออร์สัน เวลล์ พวกเขาจะรักผมเมื่อผมตายไปแล้ว บทนำ จากการออกฉายของหนังเรื่อง แมงค์ ที่เล่าเรื่องราวของเฮอร์แมน เจ แมนคิวิช หรือแมงค์ ผู้เขียนบทหนัง masterpiece อย่าง Citizen Kane ก็ได้มีการเล่าถึงประเด็นดราม่าที่แมงค์มีต่อออร์สัน เวลล์ ผู้กำกับหนัง masterpiece เรื่องนี้ ใน Netflix มีหนังที่เกี่ยวข้องกับชื่อออร์สัน เวลล์อยู่สามเรื่อง เรื่องแรกชื่อแมงค์ที่กล่าวไปแล้ว จะไม่ขอเจาะลึก อีกสองเรื่องคือ The Other Side of the Wind และ They'll Love Me When I'm Dead เรื่องแรกเป็นหนังคนแสดง เรื่องหลังเป็นหนังสารคดี ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ได้โผล่เข้ามาในช่องแนะนำหนังของ Starlord อย่างงงๆ แต่พอได้ดูจึงได้เห็นชีวิตของออร์สัน เวลล์ที่น่าเศร้านะ ในเมื่อผู้ชมทั่วโลกต่างก็รับรู้ถึงความเทพของ Citizen Kane กันไปแล้ว แต่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องราวชีวิตแกเท่าไหร่ Starlord โฟร์ เค กับรายการ The Spin-Off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ ในวันนี้จะพาไปดูช่วงสุดท้ายในชีวิตของออร์สัน เวลล์ครับ บทที่หนึ่ง ออร์สัน เวลล์เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่รัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา ประวัติเต็มๆสามารถไปหาอ่านได้จากวิกิพีเดีย แต่ขอสรุปย่อๆเอาเพื่อความกระชับ พ่อของเวลล์เป็นนักธุรกิจที่เคยประสบความสำเร็จ แม่ของเวลล์เป็นครูสอนเปียโน แต่พ่อและแม่แยกทางกัน เวลอาศัยอยู่กับแม่ได้ถึงเก้าขวบ แม่ของเขาก็เสียชีวิตลง ความชอบเล่นเปียโนของเขาก็หมดลงไปพร้อมกัน หลังจากนั้นก็ได้ไปอยู่กับพ่อที่รัฐชิคาโก แต่พ่อของเขาติดสุราหนักมาก ได้จากเขาไปตอนเขาอายุเพียงสิบห้าปี จากนั้นเขาก็เริ่มออกเดินทางและสนใจงานศิลปะเต็มรูปแบบ ราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็ได้รับการชักชวนเข้าสู่วงการละครเวที จึงได้เริ่มเขียนบทละครเวทีและแสดงนำในบางเรื่อง ผลงานละครเวทีที่สร้างชื่อมากๆของเวลคือ Macbeth จากนั้นเขาได้ไปทำละครวิทยุต่อ ทั้งเขียนบทและเป็นนักแสดงสมทบ จนเมื่อปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็ได้รับการชักชวนให้เข้าไปเป็นผู้กำกับหนังโรงจากบริษัท อาร์ เค โอ Radio Pictures ซึ่งเวลก็ได้เซ็นสัญญากับบริษัท โดยเสนอบทหนังไปสามเรื่อง ถูกตีตกไปสองเรื่อง เรื่องที่สามที่สตูดิโอเห็นดีเห็นงามคือ Citizen Kane เวลก็ได้ไปทาบทามแมงให้ช่วยเขียนบทให้ หนังได้ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ทั้งคำวิจารณ์และรายได้ แถมยังได้รางวัลไปอีกมากมาย และได้รับการเชิดชูเป็นหนังอันดับหนึ่งของหลายๆสำนักมาจนถึงปัจจุบัน แต่หลังจากความสำเร็จของเวล ชื่อนี้จู่ๆก็เหมือนจะหายไปจากวงการหนัง มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา บทที่สอง จริงๆแล้วเวลไม่ได้หายไปไหน ในระหว่างนั้นเขาก็ได้กลับไปทำรายการวิทยุอีก ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการ เขียนบทละคร แม้กระทั่งแสดงเอง ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เขายังคงอยู่ในวงการและได้สร้างสรรค์ผลงานหนังออกมาอีก ห้า เรื่อง ได้แก่ The Magnificent Ambersons ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง Journey into Fear ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม The Stranger ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก The Lady from Shanghai ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด Macbeth หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คนดูหนังยุคใหม่อาจจะไม่คุ้นกับชื่อหนังเหล่านี้ เพราะหนังแทบจะไม่ประสบความสำเร็จเท่า Citizen Kane เลย อาจจะเป็นอาถรรพ์ One Hit Wonder หรือไม่ ที่คนประสบความสำเร็จมากๆ จะเกิดแรงกดดันมหาศาลจากทุกภาคส่วน ทำให้การสร้างสรรค์ผลงานต่างๆออกมา ย่อมต้องถูกเอาไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จที่สุดของเขา ในที่นี้คือ Citizen Kane พอเหมือนว่าแกขายงานไม่ค่อยได้แล้ว วงการก็เริ่มจะ move on เวลจึงตัดสินใจเนรเทศตัวเองไปอาศัยอยู่ในฝั่งยุโรป โดยไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่อิตาลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ระหว่างนั้นก็ได้ทำงานหลายอย่าง โดยการสร้างหนังก็มีมาเรื่อยๆ แต่ที่พอจะขายได้มีอยู่สองเรื่องคือ โอเทโล หนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ Touch of Evil หนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในชีวิตของเวลได้มีการแต่งงานสามครั้งกับสตรีสามคน มีบุตรสาวสามคน จากภรรยาละหนึ่งคน โดยภรรยาคนที่สามได้แยกกันอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่ไม่เคยมีการจดทะเบียนหย่า ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เขาได้พบรักกับโอยาโคดา นักแสดงสัญชาติโครเอเชีย แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและมีบุตรด้วยกัน ซึ่งเธอได้ช่วยเวลในการเขียนบทหนังหลายๆเรื่องในเวลาต่อมา จนในที่สุดเวลได้ตัดสินใจจะกลับสู่วงการฮอลลีวูดอีกครั้ง จึงได้เดินทางกลับมาที่สหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เริ่มต้นรับงานถ่ายหนังไปหลายเรื่อง แต่ก็ไม่สำเร็จเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นัก บางโปรเจกต์ก็ล้มเลิกไปก่อน นอกจากนี้เวลก็ยังสนุกอยู่กับการทำรายการทีวีและแสดงละครทีวีอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คนขับรถประจำตัวของเวลได้พบร่างอันไร้วิญญาณของเขา โดยแพทย์ชันสูตรลงความเห็นว่าเขาเสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย ปิดตำนานผู้กำกับชื่อก้องโลกในวัย เจ็ดสิบ ปี หลังจากนั้นโอยาโคด้าได้พยายามรวบรวมและสานต่อโปรเจกต์ที่เขายังถ่ายไม่เสร็จในหลายๆเรื่อง โดยเธอมีส่วนในการช่วยผลักดันหนังคนแสดงเรื่อง ดอนกิโฮเต้ ให้ได้มีการตัดต่อและออกฉายสำเร็จ ซึ่งเวลถ่ายทำหนังเรื่องนี้ไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เป็นเวลา สิบห้า ปี แต่ไม่เสร็จสมบูรณ์และไม่ได้ออกฉายสักที เฮซุส ฟรังโก ผู้กำกับหนังชาวสเปน จึงได้ติดต่อขอ footage จากโคด้า เพื่อนำมาตัดต่อจนสำเร็จ และได้ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แม้เสียงวิจารณ์จะไปในทางลบเป็นส่วนใหญ่ แต่อย่างน้อยหนังก็ออกมาเสร็จสมบูรณ์ แต่มันก็จะมีหนึ่งโปรเจกต์สุดท้ายของเวลเท่านั้นที่เรียกได้ว่าใกล้ความจริงมากๆ แต่มีปัญหาที่กินเวลามาหลายปีจนเขาไม่อาจอยู่เห็นวันนั้นได้ นั่นคือหนังเรื่อง The Other Side of the Wind บทที่สาม เวลได้ไอเดียของ The Other Side of the Wind มาจากชีวิตของนักเขียนท่านหนึ่ง แต่กว่าที่จะเริ่มเขียนบทอย่างจริงจังคือกลางยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และเริ่มวางแผนโปรดักชันในช่วงนั้น โดยการตัดสินใจกลับเข้าสู่วงการฮอลลีวูดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เพื่อเริ่มต้นการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ด้วย โดยหวังว่าตัวหนังจะช่วยให้เขาได้ comeback สู่วงการอย่างสมเกียรติ การถ่ายทำเริ่มต้นขึ้นในปีเดียวกัน พอผ่านไปได้ประมาณเกือบสองปีก็ต้องหยุดการถ่ายทำ เนื่องจากปัญหาทุนสร้างและเรื่องภาษี ก่อนที่จะได้กลับมาถ่ายทำต่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็หยุดถ่ายทำในปีเดียวกันเป็นครั้งที่สอง เนื่องจากหนึ่งในโปรดิวเซอร์ยักยอกเงินของกองถ่ายไปเป็นจำนวน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เวลจึงต้องเอาเงินส่วนตัวของตัวเองและยืมเพื่อนมาช่วยกันโปะให้หนังได้กลับมาถ่ายทำอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนเสร็จสิ้นการถ่ายทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็นับเป็นเวลา หก ปีในการถ่ายทำ แต่การถ่ายทำเสร็จสิ้นไม่ได้แปลว่าหนังจะออกฉายได้เลย ขั้นตอนต่อมาคือการทำ post production ซึ่งเวลก็ได้ดำเนินการตัดต่อหนังไปได้ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้ว แต่ก็เกิดปัญหาเรื่องงบทำหนัง จึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากน้องเขยของพระเจ้าชาแห่งอิหร่าน ก่อนที่ไม่กี่ปีต่อมาจะมีการปฏิวัติในอิหร่าน ทำให้ต้องถูกยึดทรัพย์ ฟิล์มหนังเรื่อง The Other Side of the Wind ก็ถูกยึดไปด้วย โดยถูกนำเก็บรักษาไว้ที่ตู้เซฟในเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส เวลจึงไม่สามารถตัดต่อหนังเรื่องนี้ได้เสร็จ ระหว่างนั้นก็มีการต่อสู้ในศาลเพื่อขอสิทธิ์ในการครอบครอง แต่ศาลตัดสินว่าฟิล์มเป็นของโปรดิวเซอร์หรือคนออกเงิน นั่นก็คือน้องเขยของพระเจ้าชา เพราะออกเงินมากกว่า เวลก็ไม่สามารถทำอะไรต่อได้ หลังจากที่เวลเสียชีวิต ทรัพย์สินต่างๆของเขาก็ตกไปเป็นของพาวล่าโมรี ภรรยาคนที่สามของเขาที่ตามสถานะยังถือว่าเป็นคู่สมรสอยู่ แต่ในหนึ่งปีต่อมาหลังจากเวลเสียชีวิต เธอก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทรัพย์สินจึงตกไปอยู่ที่บีทริส เวล ลูกสาวของเวลกับโมรี น้องเขยพระเจ้าชาที่ลงทุนกับหนังไปแล้ว ก็อยากให้หนังมันเสร็จสมบูรณ์และได้ออกฉาย หวังว่าจะคืนทุนได้บ้าง ก็เลยไปติดต่อบริษัททีวีชื่อ Showtime ให้ซื้อไปสานต่อให้เสร็จ แต่การเจรจากับบีทริสไม่สำเร็จ เพราะเธอกังวลว่าหนังจะถูกตัดให้เป็นสารคดี ซึ่งไม่ตรงกับความต้องการของบิดาผู้ล่วงลับ แต่ในระหว่างนั้นเธอก็มีทะเลาะกับโอยาโคดาแฟนสาวคนสุดท้ายของเวลด้วย โดยโคดาบอกว่าบีทริสไม่ยอมให้เอาหนังเรื่องเก่าๆของเวลมาจัดจำหน่ายใหม่ ซึ่งบีทริสก็ด่าโคดากลับที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเธอแตกแยกอีก ก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาจนโคด้ายอมแพ้ เพราะจ่ายค่าทนายไม่ไหว ในที่สุดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นฝ่ายน้องเขยของพระเจ้าชาที่ยอมลดส่วนแบ่งของตัวเอง เพื่อให้หนังไปอยู่กับทายาทของเวล หวังให้หนังได้รับการสานต่อจนได้ฉาย อย่างน้อยจะได้ขาดทุนน้อยที่สุด บีทริสก็ยอมรับข้อเสนอ ต่อมาก็ได้มีความพยายามจากหลายภาคส่วนที่อยากสานต่อผลงานสุดยิ่งใหญ่ของเวลให้สำเร็จ หนึ่งในนั้นคือปีเตอร์บ็อกดาโนวิช หนึ่งในนักแสดงของหนังเรื่องนี้ โดยหมายมั่นจะเอาคลินต์ อีสต์วูดผู้กำกับรุ่นใหญ่มารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ ในระหว่างนี้ยังมีผู้กำกับชื่อดังอีกมากที่เข้ามาดูโปรเจกต์ แต่ก็ปฏิเสธไป เพราะมองว่าหนังน่าจะขายยาก ไม่คุ้มกับการลงทุน การเจรจาระหว่างผู้ทำหนังและทายาทของเวลดำเนินการมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี ก็ยังไม่ลงตัว จนถึงปี สองพันสิบห้า แฟรงค์ มาเชล โปรดิวเซอร์ผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล ได้ตัดสินใจเปิดการระดมทุนเพื่อขอซื้อสิทธิ์ในการสร้างต่อจนเสร็จและออกฉาย โดยมีเป้าหมายที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ แต่กลับระดมทุนได้จริงเพียงแค่ สี่แสน ดอลลาร์เท่านั้น โครงการของเขาก็เลยเป็นอันล้มเหลว จนกระทั่งปีต่อมาก็มีนารีขี่ม้าขาวมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ไว้ ว่าแต่เขาเป็นใครนะคะ วู้ เขาเป็นใครนะคะ บทที่สี่ นารีขี่ม้าขาวที่ว่านั่นก็คือ Netflix โดย Netflix ที่เข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ ก็เสนอซื้อฟิล์มและสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายหนัง สอง เรื่อง ด้วยเงินทั้งหมด ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยจะเป็นการสานต่อหนังให้เสร็จ หนึ่ง เรื่อง และสร้างสารคดีเบื้องหลังหนังอีก หนึ่ง เรื่อง ดีลดีแบบนี้ใครล่ะจะยอมปล่อย ในที่สุด บีทริส ก็ได้ตกลงรับข้อเสนอจาก Netflix โอกาสที่หนังจะได้เห็นแสงสว่างก็อยู่แค่เอื้อม Netflix ก็ได้ให้มาเชลมาทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ แต่งตั้งบ๊อบมูราวสกี้มาเป็นมือตัดต่อ มูราวสกี้ก็มีผลงานตัดต่อหนังให้แซมไรมี่มากมาย รวมไปถึงสไปเดอร์แมนและภาคต่อของ Doctor Strange ด้วย หลังจากที่ดีลได้รับการอนุมัติจากทุกฝ่าย Netflix ก็ได้รับฟิล์มต้นฉบับมาในปี สองพันสิบเจ็ด และเริ่มดำเนินการฟื้นฟูเป็นไฟล์ดิจิตอลโดยทันที โดยมี footage หนังรวมทั้งหมด เก้าสิบหก ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องที่ต่างกัน take ที่ต่างกัน โดยขาดฉากที่สำคัญเพียงสองฉากเท่านั้น ขาดสกอร์ประกอบหนัง และขาดเสียงบรรยายเปิดเรื่องของเวลเอง นอกจากนี้เทปเสียงของหนังมีบางส่วนที่ชำรุดด้วย ก็ได้มีการซ่อมแซมตามความเหมาะสม โดยเทปเสียงในส่วนที่เสียหายก็ได้รับการพากย์ทับ ฉากสองฉากที่ขาดไปก็ใช้ ซี จี และนำ footage เก่ามาตัดต่อซ้อนกัน ในเวลาเพียงหนึ่งปี กระบวนการ Post Production ของหนังจึงเสร็จสิ้น The Other Side of the Wind ก็ได้ฉายรอบพรีเมียร์ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด และฉายใน Netflix หลังจากนั้น สอง เดือน นับเป็นเวลา สี่สิบแปด ปีตั้งแต่เริ่มมีการสร้างหนัง และ สามสิบสาม ปีหลังจากออร์สัน เวลเสียชีวิต หนังได้คะแนน Rotten Tomatoes ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่การให้คะแนนเพื่อไว้อาลัยแก่เวล แต่เพราะหนังมันดีจริงๆ นอกจากนี้ Netflix ยังได้ฉายสารคดีอีกเรื่องในชื่อ They Love Me When I'm Dead เป็นสารคดีที่เล่าเบื้องหลังและปัญหาต่างๆ ในระหว่างการถ่ายทำหนัง จากคำบอกเล่าของทีมงานและนักแสดงในขณะนั้น จากคลิปเสียง คลิปสัมภาษณ์ต่างๆ เหมาะกับคนที่ได้ดู The Other Side of the Wind มาแล้ว จะทำให้อินกับหนังมากขึ้นไปอีก ต่อไปก็จะเข้าสู่คำถามสำคัญคือ หนังมันเกี่ยวกับอะไร ทำไมถึงสำคัญขนาดที่ต้องแย่งกันสร้างขนาดนี้ บทที่ ห้า The Other Side of the Wind เล่าเรื่องราวของเจค แฮนนาฟอร์ด ผู้กำกับหนังฮอลลีวูดที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์จนเสียชีวิต ซึ่งได้มีการเล่าตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว โดยหนังทั้งเรื่องจะเล่าย้อนกลับไปถึงวันสุดท้ายในชีวิตของเจค ซึ่งเขากำลังสร้างหนังเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะเป็นหนทางให้เขาได้กลับเข้าไปสู่วงการอีกครั้ง โดยในวันสุดท้ายของชีวิตจะเป็นวันที่เขาตั้งใจจะฉายหนังที่เขาได้ถ่ายทำยังไม่เสร็จดีนัก ในชื่อ The Other Side of the Wind ให้แก่นายทุนและคนในวงการเพื่อขอสนับสนุนเงินทุนเพิ่ม หนังใช้การเล่าเรื่องแบบหนังซ้อนหนังที่มีการตัดสลับระหว่างเรื่องราวหลักกับเรื่องราวในหนังย่อย โดยพล็อตของหนังที่ซ้อนเข้ามานั้นแทบจะไม่มีพล็อต ไม่มีบทพูด เหมือนเป็นหนังอาร์ตก็ว่าได้ โอยาโคด้าที่นอกจากจะช่วยเวลเขียนบท ยังรับบทเป็นนางเอกของหนังที่ซ้อนเข้ามาในนี้ด้วย ซึ่งค่อนข้างเปิดเผยเนื้อหนังจนน่าตกใจ เส้นแบ่งระหว่างหนังสองเรื่องคือหนังหลักจะใช้สัดส่วนภาพที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ต่อ หนึ่ง และหนังซ้อนจะใช้สัดส่วนภาพที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ต่อ หนึ่ง กลับมาที่หนังหลัก โดยระหว่างการฉายก็ได้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย จนเจคต้องพักการฉายหนังเป็นระยะ และเกือบจะฉายหนังไม่จบด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าติดตามก็คือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ก็ขอเล่าเท่านี้ เพื่อไม่ให้เป็นการสปอยหนังเนาะ พอมาถึงจุดนี้ก็คงเกิดคำถามว่า ทำไม Star-Lord ถึงเล่าชีวิตของออร์สัน เวลล์ซ้ำสองทำไม จะบอกว่ามันไม่ใช่ เพราะหนังมันมาแบบนี้จริงๆ หรือถ้าจะหาว่า Netflix เป็นคนเปลี่ยนบทของหนังเพื่อให้ล้อกับชีวิตจริงของเวล มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะหนังตัดต่อจาก footage เดิมทั้งหมด ไม่มีการถ่ายทำขึ้นมาใหม่ และการตัดต่อก็อ้างอิงจากฉบับร่างเดิมของเวล และคลิปเสียงที่อธิบายแนวทางของหนังโดยตัวเขาเอง นั่นแปลว่าเขาทำหนังชีวประวัติของตัวเองเหรอ หรือทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เพราะหนังถ่ายทำไว้เกือบสิบปีก่อนที่เวลจะเสียชีวิต และที่น่าบังเอิญยิ่งกว่าคืออายุของเจคแฮนนาฟอร์ดที่เสียชีวิตในหนังคือ เจ็ดสิบ ปี เท่ากับอายุของเวลตอนที่เสียชีวิตพอดี การเสียชีวิตของทั้งสองคนนี้ก็เกิดในระหว่างที่กำลังสร้างหนังที่ยังไม่เสร็จเช่นกัน พอได้เห็นแบบนี้ก็ยิ่งสะเทือนใจ ปัจฉิมบท โลกไม่ปฏิเสธว่าออร์สัน เวลเป็นหนึ่งในผู้กำกับในตำนานของวงการ มีหนังที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดจากเงาที่คอยติดตามตัวเอง คอยย้ำเตือนว่าเขาเคย set bar ไว้สูงมากขนาดไหน สร้างความกดดันให้หนังแต่ละเรื่องของเขาต้อง perfect ไม่น้อยไปกว่า Citizen Kane ความกดดันต่างๆทำให้เขาในยุคหลังๆ ทำหนังทิ้งหนังขว้าง แทบจะไม่เสร็จทั้งนั้น เพราะคอยไล่ตามหาความ perfect ที่ไม่มีอยู่จริง แม้กระทั่งช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต หลังจากที่ The Other Side of the Wind ได้ออกฉาย ทำให้โลกได้เริ่มมองย้อนกลับไปถึงเส้นทางชีวิตของเวลที่น่าเอ็นดูสงสาร ผ่านช่วงเวลาที่ทั้งมีแสงและอับแสง จนเกิดความรู้สึกที่ว่า ไม่ว่าเขาจะเคยผ่านอะไรมา พวกเราก็จะรักเขาตลอดไป ดังที่เขาได้เคยได้กล่าวเอาไว้ว่า พวกเขาจะรักผมเมื่อผมตายไปแล้ว ติดตามรายการ The Spin-off ได้ทางแอปพลิเคชัน Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ อาร์ เอส เอส Feed พบกันวันพฤหัสบดีเว้นวันพฤหัสบดี พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter แอท สตาร์ลอร์ด โฟร์ เค แอท เดอะ โอเพนนิ่งแคส สำหรับวันนี้สวัสดีครับ